ขอจับพุงหน่อย พุงใครเอ่ย จับพุงหน่อย จับข้าง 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 จับพุงหน่อย ขอจับข้างหน่อย เอ้ย น่ารักจังเลยลูก อย่าสวบมือพ่อนะลูก ปุ๊ก ยิ้มใส่กล้องหน่อยลูก ยิ้มใส่กล้องหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อย ทำหน้าทำตา ยิ้มใส่กล้องหน่อยลูก เร็วแล้ว ยิ้มใส่กล้องหน่อย